ว้าวสำหรับท่านใดที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ใครผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้เพื่อรับพลังงานดีๆ คนที่เจอคลิปนี้จะเป็นคนที่ดวงดีและโชคดีที่สุดในโลก มาดูกันความโชคดีและดวงดีที่สุดของคุณเป็นใครมาหยิบไพ่กันเลยค่ะ เลือกไพ่3ใบนะ พี่หมอจะหลับตาเลือกนะคะ มาดูกันไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ2นะคะ3โอเคค่ะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้นะคะ3ใบมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกว้าว Queen of the Pentacle เรื่องการเงินความสำเร็จความร่ำรวยกำลังหลั่งไหลมาหาคุณ คุณรอคอยเงินอยู่จะสำเร็จใครอยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้ใครตกลงเจรจาเรื่องการเงินสิ่งใดสำเร็จรอคอยเงินก้อนสำเร็จใครอยากปล่อยที่ปล่อยทางสำเร็จได้เงินก้อนโตอย่างแน่นอนวู้ใบที่2 Eight of the Pentacle ไพ่เหรียญอีกแล้วทุกคนเชื่อไหมคุณจะมีโชคมีดวงเรื่องการเงินเข้ามาอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้รางวัลใหญ่ๆเลยทีเดียวในช่วงเร็วๆนี้นะคะใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้รับพลังงานความโชคดีนี้ไปให้คุณมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตและให้ได้ปลดหนี้รอคอยสิ่งใดสำเร็จลงทุนทำธุรกิจให้เห็นเงินก้อนใหญ่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้มีลาภลอยก้อนใหญ่นะคะมาดูใบนี้ Page of Swords นะคะแต่ช่วงนี้ปัญหาก็คือคุณอาจจะเหนื่อยกับลูกน้องบริวารหรือคนที่ทำงานร่วมกับคุณหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่แก้ไขได้แต่ปรับปรุงได้ไพ่ใบนี้ถึงจะเจอปัญหาเหนื่อยหน่อยแต่เห็นเงินเห็นกำไรที่ดีเราก็สามารถแก้ไขปรับปรุงได้ไม่เป็นไรค่อยปรับเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะส่วนลูกน้องบริวารหรือมีปัญหาแล้วก็มีบุตรอาจจะต้องระวังบุตรจะป่วยหรือไม่สบายแค่นั้นเองแต่การเงินเข้าดีเรื่องปัญหาเรื่องการเงินวางแผนสำเร็จรอคอยเงินสำเร็จมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะแล้วก็มีโชคจากการงานการลงทุนมีโชคจากวันเดือนปีเกิดของบุตรด้วยให้โชคนะคะเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะโอเค สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานความโชคดีนี้ไปและให้คุณโชคดีค่ะ